สวัสดีครับท่านผู้สูงอายุทุกท่านนะตลอดจนท่านผู้ฟังลูกหลานทุกคน เราติดตามเรื่องเกี่ยวกับเงินตกเบิกเบี้ยยังชีพย้อนหลัง4เดือน ของผู้สูงอายุนะครับซึ่งตอนแรกมติครม.บอกว่าได้6เดือนใช่ไหมครับ ตอนนี้ตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยนะ คาดว่าจะได้ตกเบิก4เดือนนะครับแล้วอีก2เดือน ก็จะจ่ายปกตินะก็คือเดือนสิงหากับกันยา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า เรื่องการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษเพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียน เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อบรรเทาผลกระทบจากค่าครองชีพกรอบวงเงิน 8,380 ล้านบาท สำหรับผู้สูงอายุ 10.9 ล้านคนระยะเวลา 6 เดือนตั้งแต่เดือนเมษายน ถึงเดือนกันยายน 2565 เฉลี่ยรายละ บางคนก็ 100 นะบางคนก็ 250 บาทนะครับตามช่วงอายุ ซึ่งคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้เห็นชอบในหลักการไปแล้วนั้นขณะนี้อยู่ในขั้นการเสนอต่อครม.เพื่อขอรับการอนุมัติงบกลางปี 2565 โดยกรมบัญชีกลางคาดว่าจะสามารถโอนเงินช่วยเหลือ ถึงมือผู้สูงอายุในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ เดือนหน้านี่เองนะรออีก1เดือนนะครับ ที่จะครอบคลุมเงินช่วยเหลือย้อนหลังนะครับก็ตั้งแต่เดือนเมษา พฤษภามิถุนายนกรกฎาและจะทยอยอีก2งวดที่เหลือ อีก2เดือนต่อไปนะครับ ซึ่ง นางสาวรัชดายังกล่าวต่ออีกว่าสำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือเพื่อยังชีพในครั้งนี้ จะจ่ายเพิ่มจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นรายเดือน ตามช่วงอายุเป็นเวลา6เดือนกล่าวคือ ถ้าท่านรับเงินนะอายุระหว่าง 60 ถึง 69 ปกติรับเบี้ยยังชีพ600 บาทต่อเดือน ท่านก็จะรับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม100 บาทต่อเดือนรวมเป็น700 บาทต่อเดือน สำหรับใครที่อายุ 70 ถึง 79 ปีท่านรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ700 บาทต่อเดือน ก็จะรับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม150 บาทต่อเดือนรวมเป็น850 บาทต่อเดือน สำหรับท่านผู้สูงอายุที่อายุ 80 ไม่เกิน 89 ปี ท่านรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ800 บาทต่อเดือน รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม200 บาท ท่านก็จะได้รับรวม 1,000 บาทต่อเดือน และช่วงอายุที่ 4 คือ 90 ปีขึ้นไป เดิมทีท่านรับเบี้ยยังชีพ 1,000 บาทต่อเดือนใช่ไหมครับ ท่านก็จะรับเงินช่วยเหลือพิเศษอีก250 บาทต่อเดือน รวมแล้วก็รับรวม 1,250 บาทต่อเดือนนะครับ นี่ก็คือมติครม.เดิมที่ผมเองเคยนำเสนอไปแล้ว1รอบ แต่ท่านก็บอกว่าเมื่อไหร่เงินจะเข้าบัญชีสักทีนะ สรุปว่าตอนนี้ ก็เสนอครม.ใช้งบกลางคาดว่าในเดือนกรกฎาคม ท่านก็จะตกเบิกตั้งแต่เดือนเมษายนมานะครับ4เดือน แล้วก็เดือนสิงหากันยาก็จะได้รับตามปกติแล้วนะครับ นี่เป็นข่าวสารที่ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้สูงอายุทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์ สวัสดีครับ